สวัสดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน มื้อนี้กินข้าวสองคนกับลุงพี่น้องเอ้ย
ไอ้เทนระวังลูก จอกน้ำผู้ได้เนี่ยไปแม่นี่
กับข้าวก็มีลาบยอ
มันจะเหี่ยวนะคะ ไปเทนไปกินข้าวนะ
สบายดีตอนเช้าพี่น้อง
ป่นปลาทูหรือว่าน้ำพริกปลาทู
เตรียมพลัง คนงานลาว
พาวกินเป้า
คน
คนงานลาวมีอยู่ 22 ชีวิต
แล้วก็นี่เด้นี่ กับข้าวป่านี่เด้
สรุปจากคน
ข้าว 22ลุงนับบัดนี้
จงใจลุงมิ่นแล้วอยากได้สาว
บัดสวยกว่านี้ว่าสิบ่มาเพิ่มอีกบ่ มาเพิ่มก็ไล่กลับแล้ว
ข้าวที่แล้วเลย
ที่อะไร
ได้ประมาณ6-7 ไร่ 10 ไร่นะจ๊ะ
ว่าแล้วรอบเที่ยงวะ มุส้ม ปูเก่าเห็นปะเขียวห่าง
ใกล้เครื่องกว่า
เดี๋ยวนะ
บ่กันเที่ยง บ่แล้วดอก ตอนเที่ยง
เออกันนะ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองคือเก่า
แต่บ่ฮอดดอก4 โมง 5 โมงนะคือว่า หลายคนเนาะ หน้าเขาบ่ได้หลาย
มันบอกงามนะคะ ทั้งเทิงมันบาง เพราะมันทั้งเทิงกับมันบางไห่อยู่มันก็มีไห่งามอยู่มันก็บ่ได้บางคือไห่แบบ ไปรอเบิ่งมานะ คือยังบ่ดีโทรศัพท์ก็สิมาถ่าย ว่าเห็นยังไงเอากับปากได้กว่าเฮ้ย
เด็กๆกินอิ่มหมดเลยพี่น้องเลย
ไปกินข้าวน้ำลุงไหมลูก
มาเลยไหม
ต้มปลาทูแล้วค่ะ
เข้ามา เจ้ากินเลย
โอ้ย ต้มแต้มก่อนเนี่ยต้มแต้มหือเอ๋ เอ๋อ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 
เอ๊ะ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 นักเต้นมาเอ๊ะเอ๊ะ
นุ่มไฟ
นุ่มไฟ
เป็นน้ำมูกไอ้ที่นี่ก็เศร้าคือ เป็นหมูกับกระลำกิน เป็นไอก็ นอนห้องแอร์ไอตื่น เที่ยงคืน
จูหนึ่งนะ เป็น10จูสองนะ7-8คนจูสามนะ3คน
ไอจูสาม
เขาปรับแปร เขาปรับผู้สี
อยู่ที่เพิ่น
3คน หน้าสามเรียนดิ สนใจเอาคนละเรียน ผู้ได้มาทำทางเลย3คนเรียน
ใส่ข้ามไหน ก็ปานไหนบ่ พวกมาลำลังเลยนะบ่
เขาลุงบอกให้ไปคุมงานกับไปเกี่ยวหัวแทงหัวแทง เกี่ยวเรียนทั้งไฮใหญ่ได้สุดเอา ไฮยาว
นี่คืออาละวาดหมู่สิบ่ได้นอน อันนี้ฉันว่าเอาให้ อุ้ยฉี่มา มาเฮือนเอาลูก ไข่เศร้าแล้วอีเป็นบาดตีน้อย กินน้ำอุ่นกินน้ำต้มเนาะนะอย่าไปกินน้ำเย็น มื้อนั้นนะเศร้าเลย แล่นตากลม กินน้ำเย็น
มื้ออื่นนี่ก็มัดแล้วบ่นี่
เออมันแห้งกระมัดแล้ว มันบ่แห้งกระมัดแน่
ลุงแหล่ได้เป็นคนคุมตอนนั้นน่ะ พอน้อยๆเด้อบางๆเด้อ เป็นหยังจังคุมนี่มื้ออื่นก็ได้มัดเองอยู่แล้วเพิ่นว่า
ไอ้ดอกมันแดดมาเนี่ย
แม่แดดอันนี้
แดดแล้วก็ลมพร้อม
เต็มที่เลย
สายๆก็ลม
มัดก็สิได้มัดแต่ตอนเขาเกี่ยวตอนเช้าแหละ ตอนแรกมันก็สิเป็นมื้ออื่น เออ
โอ้ยตอนแรกคือเดียวแล้วเขาขอบ อยู่ลุ่มของเขาก็เกี่ยวลงไป มันก็สิได้มัด
มันขอบแต่หมากมันได้เพื่องมันบ่ขอบ
พังเบิ่งมื้ออื่น แต่ว่าแดดคักอีหลีมื้อนี้ สายจริงๆ คนเกี่ยวข้าวหลายแล้วฝนก็บ่ตกมา ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย คือว่าย่านมันเข้ามาลุงเนาะ ว่าแล้วพายุสิเข้าเมื่อวาน
เมื่อวานอยู่บ้านฝนตกไปช่วงบ่าย
อันนี้บ่ได้มีฝนได้อยู่พี่ลุง
มืดมา
มืดซื่อๆ อันนั้นตกบ่
ตกตามมวลเมฆนะ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
อันนี้คืออาหารเช้า กินแล้วไปเตรียมอาหารเที่ยงกันเลย
ตัวนี้แหละมันสิยาก ลาบซ้ำเนาะ
น้ำซอยน้ำ
มันเลยจังว่า ลาบมันยาก
มันไม่ใช่ของเล่น มันคือมือถือเล่นนะครับผม เข้าใจไหม คุณพี่ต้น คุณพี่ต้น คนอะไรที่รู้นะ
บาดนี้ไปก็สุกวาบวาบเขาแล้วมันแดดมันลมเนาะลุงเนาะ ไวได้ป่านนี้
สุกไว
มันแดดมันลมนะ ท้องว่าน้ำในไหนาเฮาก็เป่งเลยเนาะ มันดินมันก็แห้งเข้าแห้งเข้า มันก็สุกเข้าไวแล้วบาดนี้ สิพออาทิตย์อยู่บ่ของลุงสิได้เกี่ยว
จ้ะ
ของลุงแหละอยู่บ้าน สิฮอดอาทิตย์อยู่บ่
ประมาณนั้น
ประมาณอาทิตย์เนาะ
แต่ของซุมเอื้อยเขาเกี่ยวมื้อนี้
เพิ่นเริ่มเกี่ยวมื้อนี้บ่
สุกแล้ว
เกี่ยวเองบ่หรือจ้าง
เกี่ยวเอง บ่ได้จ้าง
ดีเลยนะ
ปีแล้วน่ะก็บ่ได้จ้าง แบบว่าเอื้อยน้องหลายคนแล้วแบบ
ซ่อยกันเนาะ
ข้าวมันบ่ได้สุกพร้อมกันเด้ ไอ้ท่งนี้สุกก่อนแล้วก็เกี่ยวท่งนี้
โดย หุ่มเนาะ หุ่มกัน
ท่งนี้สุกแล้วเกี่ยวท่งนี้
หุ่มกัน
ข้าวละสุกกันบ่ทัน
คนเอื้อยน้องเกี่ยวแป๊บเดียวก็แล้วเนาะ
เพราะว่าเกี่ยวข้าวมันก็สิไวกว่าดำนาเด้
ลื่นกันอยู่ 10 เท่าลุงเอ้ย ดำนา โอ้ย เอาลงเทื่อละกก อันนี้เฮาโฮบก็ได้เนาะ โฮบสองโฮบสาม
เกี่ยวแต่เช้าตื่นมาไปเกี่ยวผู้เดียวก็ได้
อีกอย่างก็พร้อมกัน คันไปเกี่ยวผู้เดียวก็ได้ อันนี้ โอ้ย บ่จักไถ บ่จักคาด บ่จัก
หลกกล้า หลกกล้าบ่ได้อีก
หลกกล้าก็มืดมื้อ
เนาะ
เพื่อสิได้ดำ ฝนบ่ตกมาอีก ได้จูบน้ำอีก
แต่ว่าสิมาจ้างเบิดซุอย่างบ่ได้เด้อพี่น้อง
มันบ่คุ้ม
ขาดทุน บ่คุ้ม จ้างคนงานดำ จ้างคนหลกกล้า จ้างเกี่ยวข้าว
จ้างมัดอีก คันหน้าฝนเนาะ
จ้างหลกหญ้า บัดขายข้าวกิโลละบ่ฮอด 10 บาท
บ่ฮอด เดี๋ยวนี้กิโลละ
ลงแล้ว
7-8 บาทแล้ว
6 บาท เออ ว่า 6,000 กีบ
6,000 กีบบ่ลุง ประมาณ 8-9 บาทเนาะ
คันข้าวเป็นราคาไทยอยู่
ข้าวใหม่ออกแนวนี้เด้ แล้วมันสิลง แบบว่าข้าว คันผู้ใดมีข้าวเก่า ข้าวมันเริ่มออกแล้วเนาะ
ข้าวเขาขายหลาย พัดราคาลงอีกเด้บัดนี้
แม่น
มันสิดีช่วงดำนาแล้ว
ข้าวดีช่วงดำนาแล้วมาเนาะ เริ่มมันข้าวออก
พอเกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าข้าวตกเด้บัดนี้
แม่น มันข้าวหลายเลยเด้บัดนี้ มันก็ราคาก็ลดแล้วข้าวก็ ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่า สบายดี